มือถือแล้วแบบน้องบอกว่ามันเหมือนมากเลยสกรีนเหมือนมากเลย พี่อะ ดูปุ๊บมันก็รู้ปั๊บว่าไม่เหมือน
อืม
พี่จะบอกว่ามันเหมือนตรงไหนอย่างแรกเลย คือความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้ของตัวนี้คือตัวนี้มันคือลาย1996ป้ายที่จะพบส่วนใหญ่นะจะเป็น ไวโอต จากไวโอตอะ
อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่มีหลายอื่น มันจะมีตัวย้อนด้วยปี 2000ก็มี
แต่ไม่มี สกินสตาร์ไม่มีใช่ไหม
<coughs> แต่ตัวนี้ <coughs> สกรีนสตาร์ตัวนี้คือสกรีนสตาร์ที่เป็น80และที่สำคัญวัสดุไม่ใช่แล้วน้องสังเกตไหมเวลามันจางเป็นสกรีนตามจะมีฟ้ามีแดงมีอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
สีมันจาง แล้วหมอนคอดูดิหมอนคอเห็นมันขีดๆเลยไหมนี่คือเย็บอย่างแย่เลย
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
เห็นไหมมันเย็บแย่แย่มาก แล้วก็ผ้าไม่ใช่ ผ้าสกรีนสตาร์ก็ยังไม่บางขนาดแบบนี้ มันจะมองแบบทะลุได้ขนาดนี้ก็ต่อเมื่อมันถอดมุ้ง
อืม
แบบทางใต้เราเขาใส่ถอดมุ้งถูกต้องไหม
โอเค
อันนี้เป็นเม็ดๆเลยตะเข็บก็ไม่ใช่ มันไม่เหมือนดูดิมันหลวมอ่ะมันหลวม
อ๋อมันไม่
มันหลวมอ่ะ
แน่นเหมือนจากเก่าใช่ไหม
ใช่มันไม่แน่มันไม่ใช่เลย อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งมันเป็นเสื้อ 90 แต่ใช้เสื้อ 80 มาทำทรงเสื้อก็ไม่ใช่ ผ้าก็ไม่ใช่สกรีนก็ไม่ใช่
โอเค
ที่น้องบอกว่ามันเหมือนมากๆเลยสำหรับพี่คือแม่งโคตรไม่เหมือนเลย <laughs> แม่งไม่เหมือนเลยคือแบบไม่ต้องสืบเลยอะ